ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย คิว พี มายองเนส ชาเขียวกลิ่นมะลิสูตรหวานน้อยตราชิซึโอกะ น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม
ช่วงครัวคุณหรีด มื้อนี้มีแต่มาโย มาโยก็ต้อง คิว พี คิว พี มายองเนส My Type เนื้อครีมข้นมาก สีเหลืองนวล รสชาติกลมกล่อม ทานง่ายถูกปากคนไทย สามารถทำได้หลากหลายเมนูมาก ทั้งแซนด์วิช เบอร์เกอร์ จิ้มอาหารทอดก็ได้ คิว พี มายองเนสมีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย บีบมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำสามอย่าง อันดับที่หนึ่ง มาคลุกข้าว ข้าวต้องค้างคืนเมื่อวานนะจ๊ะ น้ำไปคลุกกับข้าว อันดับที่สองไปเตรียมไว้ เดี๋ยวเราจะมาหมักไก่ อันดับที่สามที่เหลืออยู่ในนี้ เราจะไปทำไข่ข้น นี่ เตรียมไว้เลยไข่ข้น ใส่มายองเนสไมไทยไว้เลย and เกลือ sea salt ง่วนสุนตรามือที่หนึ่ง only เท่านั้นนะจ๊ะ ส่วนข้าว นี่คลุกเลย กับอะไรแครอทใส่ลงไปในนี้ คลุกข้าว นี่เลยนะจ๊ะ มายองเนส My Type มารอเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปหั่นไก่แล้วมาหมักค่ะ เรามาหั่นไก่นะ ตรงสะโพกกัน Large Meat Knife Wood แปด นิ้ว ตรานกเพนกวิน รุ่นแพ็กดิงตัน ใบมีด Stainless High Carbon มีความแข็งคมยาวนาน ผ่านการชุบแข็งที่อุณหภูมิ หนึ่งพัน เซลเซียส ด้ามไม้ของเขาเนี่ยเป็นไม้ผสมเรซิน เขาเรียกว่า Pakkawood เขาใช้ความร้อนแรงดันที่สูงมาก อัดผสมเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเอาไก่นี้ลงไปในมายองเนสนะคะ คลุกเลยค่ะ พริกไทยนะคะ ของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งนะคะ เขาอยู่คู่ครัวกับเรามาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ปี จนเขาได้รับรางวัลการันตี Superior Taste Award สองพันยี่สิบสี่ เกลือนี่ sea salt เหมือนกันค่ะ ของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งเช่นกัน แนะนำว่าควรจะไปไว้ในตู้เย็นครึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที มันจะเข้าเนื้อค่ะ ข้าวเราทำการคลุกมาแล้วกับมายองเนส My Type คิว พี ทำการผัดค่ะ ตามมาด้วยต้นหอมซอย ตามด้วยเกลือ sea salt ง่วนสุนตรามือที่หนึ่งพริกไทยนะจ๊ะ อันนี้เป็นเมนูฝรั่งเลยเนี่ยฮารุฮารา เปิดไฟอย่างรุนแรง นี่เลย เสร็จปั๊บ เอาข้าวไปใส่พิมพ์ อันนี้ก็จะเป็นรูปหัวใจพองโต เตรียมไว้นะคะ นี่ข้าวผัดอย่างเดียว กับมายองเนส My Type อืม อร่อยมาก เราก็จะเอาไก่นี้มาคลุกเกล็ดขนมปัง เอาละ เริ่มทำการลง ลดไฟลง เพราะเดี๋ยวเกล็ดขนมปังเราไหม้นะคะ อืม ไข่ที่เรากำลังจะทำเป็นไข่ข้นหรือไข่คน นี่ ได้ใส่มายองเนสลงไป แล้วเทไข่ลงไป ไข่คน แล้วไข่คน โป๊ะลงไป น้ำจิ้มมาเลย ไม่ต้องคิดมาก น้ำจิ้มไก่ ไม่มีน้ำตาล no sugar ตราแม่ประนอม ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ เขาทำจากสารสกัดจากหญ้าหวาน มาผสมแทนน้ำตาล ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่สี ไม่ใส่ผงชูรส ไก่เราได้ทำการทอดแล้ว คลุกแล้วกับเกล็ดขนมปัง เราเอาไก่มาวางอยู่ข้างบนเลย วันนี้เมนูของเรา มื้อนี้มีแต่มาโย แล้วก็มาเจอกับน้ำจิ้มไก่แม่ประนอม เป็นน้ำจิ้มไก่มาจากหญ้าหวานนั่นเองค่ะ
Happy Life กับคุณหรีด